มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแต่พวกน้ำกันมาเลย พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เจว่าเพิ่นเลี้ยงส้มตำครับพี่น้อง
จ้ะ
ขาดบ่ได้คือบ่เขียน คือน้อยเพิ่น
ลูกแซ่บอะ
พระประจำวันเกิดผมครับ อันนี้อันนี้ พระยี่สิบห้าศตวรรษ พระประจำวันเกิดวันอังคาร องค์นี้ เป็นพระชัยวัฒน์ พระชัยวัฒน์หลวงปู่ทูบ พระชัยวัฒน์หลวงปู่ทูบ ส่วนองค์นี้ เป็นพระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำของหลวงปู่สด รุ่นที่สองนี่มันสึกตัว เจ้าของเก่าเพิ่นเป็นพระเพิ่นไปอาบน้ำน้ำเขาครับ อยากได้บ่ครับ
บ่ละกระเบื้องเสร็จละ คือใส่
ผมให้ชมซื่อๆได้ครับนี่ถ้าคนอื่นผมไม่ให้ชมเลยครับถ้าวันคนหักกันผมไม่ให้ชมเลย
คือใส่ คือใส่ คือใส่งามเลย
โอ้ยใส่กับว่าถือทางโอ้โหใส่งามแต่ดี
หาใส่สิบ่งาม หาใส่ก็สิบ่งามเลย
พระผมหลายครับ ผม อ่า
อยู่ทางบ่
ถือทางอยู่ครับ อันนี้ พระประจำวันเกิดวันอังคาร อันนี้ พระปากสมเด็จวัดปากน้ำ อันนี้หลวงปู่ทูบ เดี๋ยว ถ้าข่อยมีพระประจำวันเกิดข่อยเอามาให้เจ้าดอก ข่อยบ่มีพระประจำวันเกิด
เกิดวันอังคารนี่ล่ะ
มันมีองค์เดียว
มันเกิดปีค้าวันอังคารเดือนสี่จ้ะ
มันมีอันเดียว นี่
ขาวันอังคารเดือนสี่
เกิดปีขานบ่
อืม
ปีขานเอาเสือไปใส่บ่ครับ
ใช่แต่เสือ
ฮะ ฮะ
มันเกิดปีขาวันอังคารเดือนเสือจ้ะ
ผมจะเอาเสือให้ครับ
เอา
เดี๋ยวผมหาเบิ่งเด้อครับคนเด้อครับเด้อ
เกิดปีขาเป็นเสือปีเสือ
เออผมเสียเสือให้ครับถ้าเกิดปีเสือครับ
ปีขาไม่ใช่ปีขา
นี่ แวะมา ตะเด่นน้ำลุงก็เลยไป เอาพาไปเพิ่นชมไปแลกเปลี่ยนพากับเพิ่นเนี่ยล่ะ ได้คิดฮอดเจ้าก็เลยแวะมาหาเจ้าครับ เอา เกิดปีเสือต้องแขน เสือครับ
โอ้เสือตัวนี้
เสือตัวเจ้าเจ้าตัวเด้อว่าเจ้าเกิดปีขานน่ะ
เกิดปีขาน
เออ
มันเกิดปีเสือเนี่ยเท่าเกิดปีขาน
บ่ ปีเสือมัน ทรงออกมาคือแมวแท้
อันนี้สิ อันนี้เสือที่เท่านี่
เสือตัวนั้นไหม
เสือก็เป็นจังซี่
ว้ายเสือแกะเนาะ
เออ
บ่เอาบ่เป็นอย่างนี้
<laughs> เสียเสียขึ้นมัน
<laughs> ว่าเอาผมกะว่าได้เงินได้ผมบ่ให้ไหม
เพื่อนนั่นนี่ห่างแต่เถอะ
ฮะ
เสือเขาไม่เคยเห็น
ผมบ่ให้เจ้าผมบ่ให้เจ้าบูชาเลยครับผมให้เจ้าซื้อครับ
ก็ดีเถอะ
ให้เพราะความหักซื่อๆ
จะมาคอยติ
ที่มีต่อกัน กะขันสิว่าหักกะบ่แมนขันสิว่าบ่หักกะบ่แมน
ไม่ผัวแล้ว
กันนั่นล่ะเจ้ามีผัวแล้วข้อยก็มีเมียแล้วข้อยก็เลย
ดี
มันเลยหักกันบ่ได้ครับ
อะไรคือบ่ให้นี่งาม
อันนี้มันเป็นพระของผมอันนี้มันพระประจำวันเกิดผมครับ
อืมในวันอังคาร
แล้วสมเด็จวัดปากน้ำผมก็มีองค์เดียวครับเขาให้ผมแสนหนึ่งผมยังบ่เอานี่องค์นี้ครับ
เปล่า
ว้าย
อืม
วันคน
อืม
นั่นเนาะมันบ่ได้ราคาเนาะมันต้องหลายคนนั่นไหม
เขาซื้อแสนใช่ไหมซื้อที่ไหน
อืม ว้ายพวกเขาเล่นเขาก็เล่นหนักตัวครับพระสมเด็จมันหลักแสนขึ้นอยู่แล้ว ตำให้ยังครับนี่
จับกินสิละเวียนเวียนอยากกินแต่มะฮุ่งไม่ทองเดียวนี่
อืม อ๋อ อยากกินตำหู
อืม
อืม
มีทองกับเจ้าละ
<laughs>
เขาว่ามากเขาก็ไปกินที่แต่หุ่ง
โอ้ยมาท้อง เดี๋ยวใครเดี๋ยวแหวกถึงน้อท้องไง พุ่นตาพุ่นซื้อกล้วยอยู่
จ้า
ไปขายเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวบ่ยากบ่ไป
ไม่ยากหลักตาแล้วเรียกเอารถ
เออ เออ พี่น้องครับสามารถกินตำหูน้ำกันเด้อ มือนี่กะลงกล้วยหลายครับ
ต้องกล้วยหลายจัง
ลงกล้วยหลายเพราะว่ามืออื่นตลาดนัดเด้
เนี่ย
เพิ่นฉลาดเด้ตาอืมเพิ่นฉลาดนะครับมืออื่นตลาดนัด โอ้ตามันเก่งแต่ว่าขับสามล้อไหม
นะ
มันขับสามล้อเองตัวนี้
ครับเองแล้ว
โอ้ยเก่ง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 
ค่อยค่อยค่อยมากค่อยไป
เก่งเก่งค่อยมาค่อยไป
ค่อยมาก
เท่ากันครับรถรอบเป็นเนาะ
ตาเท่าไรจักปีตาได้
แปดสิบกว่า
แปดสิบกว่าครับพี่น้องครับตาแปดสิบกว่าครับอ่าคิดเบิ่งว่าขับสามล้อเองขับไปฮอดหนองหานบ่ตานี่
ครับ
น้ำเทียกับไป
ฮอดอุดรบ่
บ่
ฮอดไสส่วนมาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ว่าไปน้องหาน
เออตาเออตอนนี้เลาะน้ำบ้าน
รถหลาย ตา มัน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 ตาบ่คือที่
เออครับ
มาเท้าเฮ้ย
อันนี้อันนี้สิบบาทได้บ้าง
เออ เออ
เจ้าที่เพิ่งไหน
เฮ้ย
หาทุนตัว เที่ยวละสิบบาทมาได้อีกตัวแค่ เอาห้าบาท
เอ้ย
อืม
กวยละบาทตัวปู
เออเออ
กวยละบาทตัวนั้น
เว้นว่าเด้อปู
นี่มันจะไปกินท่านละขันเอาถูก
จ้า
เออ
มันกินบ่ท่านมันคนน้อยเอาเชือกมาผูกให้จังไง
พ่อ พ่อกระข้างใครว่าก็ได้
พี่น้องครับถามว่ากินตำหุ้นกันเด้อตาจะเพิ่มกันว่าตามากินตำหุ้นกัน
โอ้กินมาได้
ว่า เออเอาสั่นละมันจังสิว่ามันจังสิกินทันตาเอาสุกเนี่ย
ว่าให้ปูก็นะ เออเวิร์กว่ามันกระสุนปู
เออ
มันควายสุกไปน้ำดิเดือน
เออ
อ่าเฮ็ดให้
เอาไปหาก้อนก็เทียบกินมาท่านมันสุกไปน้ำ
เออ
แล้วนี่สิกินฟรี
อืม
กินโลด นี่เออ
เออ
แค่ได้ท่องฝน
บ่ฟรีแล้วฟรีแล้ว
อืมอืมเอา
ไปยายท่องม้วนท่องฝนตัวเจ้า แค่ได้ท่องม้วนตัว
มาเท่าไหร่นั่นอ้วนเคลียร์เท่าไหร่เอา
เก้าบาทให้เราเอา
เอาตาครับ
มา
ทอดมา
ทอดจังเลยโคตรเสียนเลยก็พอดีตอนนี้ เงินเดือนสิบ
เงินเดือนสิบพอดีตาบ่ได้ทอน
พอเดี๋ยวทอดตา
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
ตายแค่ครับเราเป็นแท้
ลูกค้าของเจว่ามีถูกไว้ครับพี่น้องครับตั้งแต่ห้าหกขวบ จนยันหอดตาครับแปดสิบกว่า
ว่าจะเกี่ยวที่ฮอดพุ่นละฮอด
ว่า
ที่ที่พ่อนพุ่นละ
น้องพี่เสียบให้เมียด้วย
โอ้ มามาซิมหรอครับพดแล้วครับ
ถ้า
แซ่บพี่น้อง
มันจะเข้มครับไม่ง่ายจะแซ่บใจเข้มบอกค่อย
ถ้า
อืม
ถ้าเขาเจ้าไป
หาปลาใช่ปะตาใช่ปะ
อืม
พ่อว่าจางปะ
จางมั้ง
จางจ้ะ ค่อยปรุงไปเลี้ยงไหม มันน่ามันลายค่อยแซ่บ
พี่น้องครับมากินตำหุ้งกันเด้อประเทศนี้
จ้า
สิปิดชีไว้ซ้ำนี่ก่อน อืม
ฮอดพุ่นแล้วฮอดบ้านน้ำลายนั่น
พอกันชิมหนักแล้วกัน อยู่ดีไม่แห้งสุขคนความเจ็บยะสะได้ความไข่ยะสมี
กินตามพวกเรากันก่อน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน
ไทย
ขอให้กินตามพวกนี้
มื้อนี้ มื้อนี้กล้วยลงหลายครับพี่น้องครับอันมื้อนี้เวียละสิบบาทป่ะเจ๊
จ้า
สิบบาทครับ สิบบาทหมดแต่ว่าบัตรขายให้ตามันขายยี่สิบบาทจังแนวไหนเนาะ
มันเป็นเกี้ยไหม
เออว่ะ
เราเป็นเกี้ยวเราเป็นหวีตัว
เออ
ต้องสามเกี้ยเป็นตัว
เอามื้อนี้เพิ่นใจดีมาตำบักหุ่งสู้กินครับอืม
มื้อนี้มันใจดี
อืม
อืม
เอาหันตาบ่กินกะกลับมันว่าตาไปที่นี่ ครับครับครับเอา
ตาก็ไปกินไข่
เอาพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับมาได้พี่น้องครับอืม
ตายายกินยังสั่น
ดีวัดดีวัดดี
ยาหายตา